ลอยขึ้นมาอุ้ยปลาตื่นบานเลย หลุดนะหลุดนะ ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยมานี่ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้อยู่ กัดเจ้ามันตับนะครับ ปลาเต็มกระสอบแล้วอ่ะ เอาเอาเอาต้องเอา เนี่ยครับ โอเคครับ สุดยอดมากครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปลาโคตรเยอะเลย ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับเย็นแล้วเข้ามาดูอีกรอบนึงครับเมื่อเช้ากัดดีมากเลยคลองนี้ ลองดูที่ว่ามันเป็นจังได มันตับเหมือนเดิมครับวันนี้ทำ เอาแต่มันตับลองดูครับ เทสเสียเจ้าของ กัดโดน กัดโดน บอกแล้วมันกัดดี กัดเป็นติดสะกิดเป็นโดนมันตราบ ไม่เดียว ของนี้อุ้ยอุ้ยโอ้โหคายลูกปลาออกมา อืมคายลูกปลาช่อนออกมานะครับ ก็เนี่ยครับใส่เข้าไป ข้อดีของมันตับนะครับกัดเป็นติดจริงๆครับโอเคครับเหยื่อมีตัว ขนาด สามจุดหก เซนนะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม โอเคเก็บปลาช่อนวันนี้เก็บตัวเดียวเลย เกือบ สิบหก สิบเจ็ด ตัวแล้วอะเหยื่อยังไม่เป็นไรเลยนะครับคุ้ม ใช้งาน <laughs> คุ้มมาก โอเคครับผม สุดยอดมากครับมันตับ ลอยบ้านเนี่ย ลอยบ้านเนี่ยลอยได้ นั่นกันแล้วนั่นกันแล้ว นั่น นั่นกันแล้ว นั่นกันแล้ว กัดแล้ว บอกแล้วปลาบานเลย เก็บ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  ปลาช่อนทั้งนั้นเลยครับปลาช่อนทั้งนั้นเลยตรงนี้ลอยเห็นลอยอยู่บานเลยนะครับ กัดเจ้ามันตับนะครับ เมื่อกี้ไซส์ใหญ่กล้องลมเอาอีกแล้วที่เดิมโอเคครับผม สุดยอดมากครับดูต้องรีบตามเวลานะครับเดี๋ยวก็ลอยอยู่ <laughs> เหมือนเป็นแอ่งเลย โอเคครับสุดยอดมากครับ